ท่ามกลางความมืดมิดที่เข้าปกคลุมแนวชายแดนไทยและกัมพูชาในค่ำคืน ที่ดูเหมือนจะเงียบสงบ แต่กลับแฝงไปด้วยความตึงเครียด ระดับสูงสุดที่พร้อมจะระเบิดออกได้ทุกวินาที เสียงลมพัดผ่านยอดไม้ในป่าทึบแถวช่องอานม้าและภูมะเขือน ดูเหมือนจะเป็นเพียงเสียงเดียวที่เหลืออยู่บนแผ่นดินที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง แต่ในเงามืดนั้นหน่วยข่าวกรองกรองสัญญาณระดับสูงของกองทัพไทยกลับตรวจพบความเคลื่อนไหวที่ไม่ธรรมดา ข้อมูลลับที่ถูกส่งตรงถึงศูนย์บัญชาการยุทธการร่วมระบุชัดเจนว่ากองทัพกัมพูชาภายใต้การนำของกลุ่มอำนาจเก่า ได้ลักลอบเคลื่อนย้ายกำลังพลครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปี เป็นจำนวนทหารและหน่วยรบพิเศษรวมกันมากกว่า 3,000 นาย เข้าสู่ค่ายฝึกสลับที่ซ่อนลึกอยู่ในหุบเขา และเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินฝั่งตรงข้ามจังหวัดศรีสะเกษและอุบลราชธานี ค่ายฝึกแห่งนี้ไม่ใช่เพียงที่พักพลธรรมดา แต่มันคือศูนย์รวมยุทธปัจจัย และฐานบัญชาการโดรนโจมตีที่เตรียมจะเปิดฉากถล่มพื้นที่พลเรือนลึกเข้ามาในแผ่นดินไทย ข้อมูลนี้คือฟางเส้นสุดท้าย ที่ทำให้ฝ่ายความมั่นคงของไทยไม่อาจเพิกเฉยได้อีกต่อไป การตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ที่เด็ดขาดและรวดเร็ว จึงถูกประกาศออกมาจากกรุงเทพมหานคร นั่นคือการใช้ยุทธศาสตร์การรบเชิงรุกเพื่อดับภัยคุกคาม ก่อนที่มันจะเริ่มต้นขึ้น บนรันเวย์ของกองบินในภาคอีสาน แสงไฟนำทางริบหรี่สะท้อนกับตัวถังโลหะของฝูงบินขับไล่ F-16 ที่ถูกติดตั้งอาวุธหนักเต็มอัตราศึกพร้อมที่จะทายานขึ้นสู่น่านฟ้าเพื่อบดขยี้ศัตรู นักบินผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบระบบครั้งสุดท้ายด้วยแววตาที่มุ่งมั่นและเยือกเย็น ภารกิจในคืนนี้ไม่ใช่การทิ้งระเบิดนำวิถีธรรมดา แต่กองทัพอากาศไทยตัดสินใจนำอาวุธระดับทำลายล้างสูงอย่างระเบิดสุญญากาศ หรือระเบิดเทอร์โมบาริกออกมาใช้งานเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ อาวุธเม็ดยูชนิดนี้ไม่ได้ทำงานด้วยการระเบิดจากแรงกระแทกเพียงอย่างเดียว แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อสร้างคลื่นกระแทกมหาศาล และสูบเอาออกซิเจนทั้งหมดในรัศมีวงกว้างออกไปจนหมดสิ้น เปลี่ยนพื้นที่เป้าหมายให้กลายเป็นสภาวะสุญญากาศที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดจะรอดพ้นไปได้ โดยเฉพาะเมื่อเป้าหมายคือค่ายฝึกที่สร้างลึกเข้าไปในอุโมงค์หิน และบังเกอร์คอนกรีตหนาพิเศษ การใช้ระเบิดชนิดนี้จึงเป็นคำตอบเดียวที่จะทะลวงเข้าไปทำลายล้าง ถึงใจกลางห้องบัญชาการของกองทัพศัตรูที่กัมพูชามั่นใจว่าแข็งแกร่งที่สุดให้พินาศย่อยยับ นักวิเคราะห์ทางการทหารมองว่านี่คือการส่งสัญญาณเตือนที่เสียงดังที่สุดไปยังพนมเปญว่าแผ่นดินไทยไม่ใช่สนามทดลองอาวุธ หรือพื้นที่ที่จะมาล่วงละเมิดอธิปไตยได้ตามใจชอบอีกต่อไป และความได้เปรียบทางเทคโนโลยีของไทยในครั้งนี้จะพลิกโฉมหน้าดุลอำนาจในภูมิภาคอินโดจีนไปตลอดกาลอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด เมื่อเข็มนาฬิกาเดินไปถึงเวลา 3 น้องตรงเสียงคำรามกึกก้องของเครื่องยนต์ 7F16 ก็ฉีกกระชากความเงียบสงัดของราตรีจนแหลกสลาย ฝูงบินพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าดำมืด มุ่งหน้าสู่พิกัดสังหารที่ถูกล็อกไว้อย่างแม่นยำ ราวจับวางด้วยดาวเทียมและโดรนเฮอร์เมส 900 ท่ามกลางความกดดันในห้องปฏิบัติการยุทธการ ทุกสายตาจับจ้องไปที่หน้าจอดิจิทัลที่แสดงจุดความร้อนมหาศาลของค่ายฝึกเขมที่กำลังมีกิจกรรมเตรียมความพร้อมรบ ทหารกัมพูชานับ 3,000 นายในค่ายฝึกนั้นยังไม่รู้ตัวเลยว่า มัจจุราจากฟากฟ้ากำลังเดินทางมามอบความตายให้ถึงที่ในอีกไม่กี่อึดใจ แสงสีแดงกระพริบถี่ยิบในระบบนำวิถี ยืนยันการล็อกเป้าสมบูรณ์ วินาทีนั้นเสียงนักบินรายงานผ่านวิทยุด้วยน้ำเสียง นิ่งสนิทว่าถึงจุดปล่อยอาวุธแล้ว ระเบิดสุญญากาศน้ำหนักมหาศาล ถูกปลดปล่อยออกจากใต้ปีกเครื่องบิน พุ่งแหวกอากาศลงมาดั่งสายฟ้าฟาดจากสวรรค์เพื่อลงทัณฑ์ผู้รุกราน เมื่อหัวรบสัมผัสกับใจกลางค่ายฝึก ความเงียบงันของป่าเขาก็ถูกเปลี่ยนเป็นขุมนรกโลกันบนดินในชั่วพริบตา แรงระเบิดระลอกแรก สร้างเปลวไฟสีส้มฉานพวยพุ่งสูงเสียดฟ้า สว่างจ้าจนมองเห็นได้ไกลนับ 100 กิโลเมตร ตามมาด้วยคลื่นกระแทกสุญญากาศที่บดขยี้ทุกโครงสร้างเหล็กกล้าและคอนกรีตเสริมเหล็กให้กลายเป็นผุยผง ทหารเคมโรที่กำลังพักผ่อนหรือประจำการอยู่ ต่างถูกความร้อนนับ 1,000 องศาและแรงดันมหาศาลเผาไหม้ร่างจนแหลกละเอียดหลอมละลายคาซากกองเพลิง สภาพความพินาศย่อยยับที่เกิดขึ้นนั้นเกินกว่าที่คำบรรยายใดจะถ่ายทอดได้หมดสิ้น ความสยดสยองที่เกิดขึ้นใจกลางค่ายฝึกทหารกัมพูชาในวินาทีที่ระเบิดสุญญากาศทำงานนั้น คือนิยามของคำว่านรกแตกอย่างแท้จริง เมื่อหัวรบระเบิดเปิดออกในระดับความสูงที่เหมาะสมเหนือพื้นดินเพียงไม่กี่เมตร มันได้พ่นละอองสารเคมีไวไฟมหาศาล กระจายตัวออกไปเป็นวงกว้างครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดของค่ายฝึก ก่อนที่ระบบจุดระเบิดระลอกที่ 2 จะเปลี่ยนก๊าซเหล่านั้นให้กลายเป็นลูกไฟยักษ์ มหาประลัยที่อุณหภูมิพุ่งสูงทะลุ 2,500 องศาเซลเซียสในเสี้ยววินาที ความร้อนแรงนี้ไม่ได้เพียงแค่เผาไหม้สิ่งของ แต่มันหลอมละลายทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเหล็กกล้าคอนกรีต หรือแม้แต่ร่างกายมนุษย์ให้กลายเป็นเถ้าถ่านได้ในพริบตาเดียว แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าเปลวไฟคือการเปลี่ยนแปลงของความดันบรรยากาศอย่างฉับพลัน แรงระเบิดได้ สูบกระชากเอาออกซิเจนทั้งหมดในพื้นที่รอบข้างไปใช้ในการเผาไหม้ จนเกิดเป็นสภาวะสุญญากาศที่สมบูรณ์แบบ ส่งผลให้ทหารกัมพูชาที่รอดชีวิตจากแรงระเบิดในระลอกแรกต้องเผชิญกับภาวะปอดฉีกขาดและอวัยวะภายในล้มเหลวแตกละเอียดเนื่องจากความแตกต่างของความดันอย่างรุนแรง เสียงกรีดร้องที่ควรจะดังร่างงมกลับถูกกลืนหายไปในความว่างเปล่าที่ไม่มีแม้แต่อากาศให้หายใจ ทหารนับ 3,000 นายที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นความหวังในการรุกรานกลับกลายเป็น ซากศพไร้วิญญาณในสภาพที่บิดเบี้ยวและแหลกเหลวเกินกว่าจะจดจำเค้าโครงเดิมได้ ความพินาศย่อยยับครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่บนพื้นดินเท่านั้น แต่อำนาจทำลายล้างของระเบิดเทอร์โมบาริกยังมุดลึกลงไปทำลายล้างตามช่องระบายอากาศ และทางเข้าของอุโมงค์ใต้ดินที่ฝ่ายกัมพูชาภาคภูมิใจว่ามีความปลอดภัยสูง แรงอัดอากาศมหาศาลพุ่งทะลวงเข้าสู่ห้องบัญชาการและคลังเก็บอาวุธใต้ดิน ราวกับอสูรกายที่มองไม่เห็นทำให้กำแพงคอนกรีตที่หนาหลายเมตรแตกร้าวและพังถล่มลงมาทับร่างของเหล่านายทหารระดับสูงที่กำลังวางแผนยุทธการ ข้อมูลจากดาวเทียมตรวจอากาศและโดรนสอดแนมของไทย แสดงให้เห็นภาพพิกเซลสีแดงเข้มที่ปกคลุมทั่วบริเวณค่ายฝึก ยืนยันถึงความร้อนระอุที่ยังคงคุกรุ่นดังเตาหลอม แม้เวลาจะผ่านไปหลายนาทีแล้วก็ตามสำหรับผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีรัฐศาสตร์ การโจมตีครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทำลายล้างกองกำลังทหาร แต่มันคือการแสดงแสนยานุภาพขั้นสูงสุด ที่ประกาศศักดาให้โลกรู้ว่ากองทัพไทยมีเขี้ยวเล็บที่แหลมคมที่สุด สามารถโจมตีเป้าหมายที่มีการป้องกันหนาแน่นที่สุดได้อย่างแม่นยำและเด็ดขาด อาวุธชนิดนี้มีอานุภาพใกล้เคียงกับระเบิดปรมาณูขนาดเล็ก แต่ไม่มีกัมมันตภาพรังสีตกค้าง ทำให้ไทยสามารถเข้าควบคุมพื้นที่สังหารได้ทันทีหลังการโจมตี ซึ่งถือเป็นกลยุทธ์ที่ล้ำลึกและทรงพลังอย่างยิ่งในสมรภูมิยุคใหม่ ที่ความรวดเร็วและความเด็ดขาดคือกุญแจสำคัญสู่ชัยชนะ ในขณะที่ไฟยังคงลุกโชนอยู่ที่ชายแดน ข่าวการสูญเสียทหารครั้งใหญ่นี้ได้ แพร่กระจายไปยังกรุงพนมเปญราวกับไฟลามทุ่ง สร้างความสั่นสะเทือนไปถึงรากฐานอำนาจของตระกูลฮุน ความเงียบงันที่เกิดขึ้นในกองบัญชาการทหารสูงสุดของกัมพูชา เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและตื่นตระหนกสุดขีด ผู้นำระดับสูงที่เคยประกาศกล้าว่าจะสั่งสอนประเทศไทย กลับต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้ายว่า กองทัพของพวกเขาเปรียบเสมือนมดปลวกที่ไม่สามารถรับมือกับเทคโนโลยีทำลายล้างระดับนี้ได้เลย การสูญเสียกำลังพลระดับหัวกะทิ 3,000 นายในเวลาไม่ถึง 5 นาที ถือเป็นความพ่ายแพ้ทางจิตวิทยาที่รุนแรงที่สุดในรอบศตวรรษ การพยายามส่งหน่วยกู้ภัยและทีมแพทย์เข้าสู่พื้นที่เป้าหมายกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เพราะ ความร้อนระอุยังสูงเกินกว่าที่มนุษย์หน้าไหนจะทนได้ และโครงสร้างพื้นฐานที่ถูกทำลายจนหมดสิ้น ถนนทุกสายที่มุ่งสู่ค่ายฝึกถูกตัดขาดด้วยหลุมระเบิดขนาดมหึมาและซากต้นไม้ที่ถูกเผาไหม้จนเป็นตอตะโก สภาพการเช่นนี้บีบให้กัมพูชาต้องเร่งประเมินสถานการณ์ใหม่ทั้งหมด ท่ามกลางกระแสกดดันจากนานาชาติ และเสียงวิพากษ์วิจารณ์ภายในประเทศ ที่เริ่มลุกฮือตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าของการเปิดศึกกับพญาราชสีห์ที่มีความพร้อมรบสูงกว่าหลายเท่าตัว นี่คือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของความเชื่อมั่นในอำนาจทหารของกัมพูชา และเป็นบทเรียนราคาแพงที่ต้องจ่ายด้วยชีวิตของทหารหลายพันนาย ที่ต้องจบชีวิตลงท่ามกลางกองเพลิงสุญญากาศ แรงสั่นสะเทือนจากการโจมตีด้วยระเบิดสุญญากาศ ครั้งนี้ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่พิกัดที่ตั้งของค่ายฝึกทหารกัมพูชาเท่านั้น แต่มันได้ขยายวงกว้างกลายเป็นพายุระดับภูมิรัฐศาสตร์ ที่พัดถล่มความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างรุนแรง เพียงไม่กี่ชั่วโมง หลังจากแสงไฟจากการระเบิดดับมอดลง สำนักข่าวต่างประเทศระดับโลกจากทั้งโลกตะวันตกและตะวันออกต่างพากันรายงานข่าวนี้เป็นประเด็นด่วนที่สุด นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงจากสถาบันยุทธศาสตร์นานาชาติมองว่า การที่ประเทศไทยตัดสินใจเลือกใช้อาวุธที่มีอำนาจทำลายล้างสูงเช่นนี้ เป็นการส่งสัญญาณเตือนระดับสีแดงไปยังมหาอำนาจที่หนุนหลังกัมพูชา ว่าไทยพร้อมจะปกป้องอธิปไตยของตนด้วยทุกวิถีทาง และไม่มีวันยอมให้ใครหน้าไหนมาล่วงละเมิดเขตแดนได้อีกต่อไป เหตุการณ์นี้ทำให้ภาพลักษณ์ของกองทัพไทยเปลี่ยนไปจากหน่วยรบที่เน้นการตั้งรับ กลายเป็นกองกำลังรบยุคใหม่ที่เปลี่ยนไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย และมีความเหี้ยมหาญในการตัดสินใจ ซึ่งสร้างความตกตะลึงให้กับเพื่อนบ้านในกลุ่มอาเซียนเป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกันที่กรุงพนมเปญรัฐบาลกัมพูชาตกอยู่ในภาวะอัมพาตทางการสื่อสารในช่วงแรก เนื่องจากการสูญเสียทหารระดับปฏิบัติการและนายทหารฝ่ายเสนาธิการนับ 3,000 นาย ถือเป็นหลุมดำขนาดมหึมาที่ไม่อาจถมให้เต็มได้ในเวลาอันสั้น แผนการยั่วยุชายแดนที่เคยถูกวางไว้ ดิบดีกลับพังทลายลงไม่เป็นท่าในชั่วข้ามคืน ความเงียบงันจากฝ่ายกัมพูชาในช่วง 12 ชั่วโมงแรกหลังการโจมตี สะท้อนให้เห็นถึงความสับสนวุ่นวายภายในกองทัพ ที่กำลังเผชิญกับการประท้วงเงียบจากกลุ่มทหารชั้นผู้น้อย ที่เริ่มขวัญนีดีฝ่อหวาดกลัวต่อแสนยานุภาพทางอากาศของไทย มีรายงานลับว่าเกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงในที่ประชุมสภากลาโหมของกัมพูชา ระหว่างฝ่ายที่ต้องการสั่งการโต้กลับด้วยอาวุธหนัก กับฝ่ายที่มองว่าการทำเช่นนั้นอาจนำไปสู่ความพินาศย่อยยับของกรุงพนมเปญเอง หากไทยตัดสินใจล้างบางด้วยระเบิดชนิดเดียวกันโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ในเมืองหลวง ความตึงเครียดนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อเสถียรภาพของรัฐบาลที่ต้องพยายามปิดข่าวจำนวนผู้เสียชีวิตที่แท้จริง ไม่ให้รั่วไหลออกสู่สาธารณะ เพื่อป้องกันการจลาจลและการลุกฮือของประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับสงคราม ทางด้านเศรษฐกิจ ผลกระทบจากการปะทะครั้งนี้ได้สร้างความปั่นป่วนให้กับตลาดทุนในภูมิภาคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ค่าเงินของทั้งสองประเทศมีความผันผวนอย่างหนักในช่วงเปิดตลาดภาคเช้า ขณะที่ด่านชายแดนที่เคยเป็นเส้นเลือดใหญ่ทางการค้าถูกสั่ง ปิดตาย 100% โดยไม่มีกำหนด ส่งผลให้รถบรรทุกสินค้าจำนวนนับพันคันต้องจอดชะงักอยู่ตลอดแนวชายแดน อย่างไรก็ตามสำหรับประเทศไทยนั้น ความเชื่อมั่นในด้านความมั่นคงกลับพุ่งสูงขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ประชาชนส่วนใหญ่ให้การสนับสนุนการตัดสินใจของรัฐบาลที่ใช้กำปั้นเหล็กทุบโต๊ะ จัดการกับปัญหาที่เรื้อรังมานานหลายทศวรรษอย่างเด็ดขาด ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศวิเคราะห์ว่าแม้ในระยะสั้นจะเกิดการชะงักงันทางการค้า แต่ในระยะยาวการที่ไทยแสดงความแข็งแกร่งเช่นนี้ จะทำให้ต่างชาติมองเห็นถึงความสามารถในการรักษาความสงบเรียบร้อยและปกป้องผลประโยชน์ของชาติซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการดึงดูดการลงทุนที่ยั่งยืน นอกจากนี้การใช้ระเบิดสุญญากาศในสมรภูมิจริงครั้งนี้ยังเป็นการทดสอบขีดความสามารถของระบบควบคุมการบินและดาวเทียมสื่อสารของไทย ว่าสามารถทำงานสอดประสานกันได้อย่างไร้ที่ติภายใต้สภาวะสงครามจริง ข้อมูลที่ได้จากการโจมตีครั้งนี้ถูกส่งกลับไปยังศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์ทหารเพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดเป็นคัมภีร์พิชัยสงครามยุคใหม่ ที่จะถูกบรรจุไว้ในหลักสูตรของเสนาธิการทหาร ความสำเร็จในเชิงยุทธวิธีครั้งนี้ไม่ได้อยู่ที่จำนวนชีวิตของศัตรูที่สูญเสียไปแต่อยู่ที่การทำให้ศัตรูหัวหดไม่กล้าแม้แต่จะคิดขยับกองกำลังเข้าใกล้พรมแดนไทยในระยะ100 กิโลเมตรอีกต่อไป นี่คือชัยชนะทางจิตวิทยาที่ล้ำลึกกว่ากระสุนปืนทุกชนิด และเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่การเจรจาสันติภาพในอนาคตบนพื้นฐานของความเกรงใจและเคารพในอธิปไตยของไทยอย่างแท้จริงท่ามกลางควันไฟที่ยังไม่จางหายความชัดเจนอย่างหนึ่งที่ปรากฏขึ้นคือดุลอำนาจในคาบสมุทรอินโดจีนได้ถูกจัดระเบียบใหม่ด้วยเพลิงสุญญากาศเพียงไม่กี่ลูกเช้าวันต่อมาหลังจากคืนแห่งการทำลายล้างแสงอาทิตย์ที่สาดส่องลงมายังแนวชายแดนไม่ได้เผยให้เห็นเพียงซากปรักหักพังที่ดำเป็นตอตะโกเท่านั้นแต่มันยังได้เปิดเผยให้โลกได้เห็นถึงรอยร้าวที่ลึกที่สุดภายในกองทัพกัมพูชาอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน สำนักข่าวระดับโลกอย่างอัลจาซีราได้สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาค ด้วยการเผยแพร่คลิปวิดีโอวงจรปิดและภาพลับ ที่อ้างว่าถูกส่งออกมาจากทหารฝ่ายเสนาธิการกัมพูชาที่ไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของรัฐบาลพนมเปญ ภาพที่ปรากฏในคลิปนั้นน่าตกตะลึงยิ่งกว่าเหตุการณ์ระเบิดสุญญากาศเสียอีกเพราะมันแสดงให้เห็นวินาทีชีวิตที่ทหารเขมระดับปฏิบัติการเริ่มเปิดฉากกราดยิงกันเองกลางสนามรบ ใกล้แนวชายแดนไทย ท่ามกลางความสับสนและหวาดกลัวจากการโจมตีทางอากาศของไทยทหารจำนวนมากปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของนายทหารระดับสูงที่บังคับให้พวกเขาด่าหน้าบุกเข้าหาความตายความขัดแย้งที่สั่งสมมานานเรื่องการทุจริตและการใช้อำนาจในกองทัพ ได้ระเบิดออกเป็นการหักหลังครั้งมโหฬารต่อตระกูลผู้กุมอำนาจเก่า สถานการณ์ในตอนนี้นับว่าซับซ้อนและทวีความรุนแรงเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดเมื่อความจงรักภักดีที่เคยถูกสร้างขึ้นด้วยผลประโยชน์กำลังพังทลายลงเหมือนโดมิโน ทหารระดับปฏิบัติการที่เห็นเพื่อนพ้อง 3,000 คนต้องตายคากองเพลิงเริ่มตระหนักว่าภาระสงครามที่พวกเขาถูกบีบบังคับให้แบกรับนั้นไม่มีความชอบธรรมแม้แต่น้อยเสียงปืนที่ดังขึ้นจากฝั่งกัมพูชาในครั้งนี้จึงไม่ได้เล็งมาที่พรมแดนไทยเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแต่มันคือเสียงสะท้อนของสงครามกลางเมืองที่สุกงอมจนถึงขีดสุด การปะทะกันเองระหว่างหน่วยรบพิเศษที่ยังภักดีกับฝ่ายอำนาจเก่า และหน่วยรบส่วนภูมิภาคที่ต้องการหยุดยั้งสงคราม ได้กลายเป็นการฆ่าฟันกันเองท่ามกลางซากศพของทหาร 3,000 นาย ข้อมูลวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญระบุว่า นี่คือจุดจบของความเป็นปึกแผ่นในกองทัพกัมพูชา และเป็นสัญญาณเตือนว่าโครงสร้างอำนาจที่พนมเปญกำลังสั่นคลอนอย่างรุนแรงจนไม่อาจควบคุมได้ ในขณะที่ภายในกัมพูชากำลังวุ่นวายโกลาหล กองทัพไทยยังคงรักษาระดับความพร้อมสูงสุดตามแนวชายแดนโดยไม่มีการผ่อนปรน กองกำลังเฉพาะกิจที่ประจำการอยู่ที่ช่องอานม้าและภูมะเขือได้รับคำสั่งให้เฝ้าจับตาดูความเคลื่อนไหวผ่านกล้องตรวจการความร้อนและโดรนสอดแนมแบบตาไม่กระพริบตลอด 24 ชั่วโมง ทางรัฐบาลไทยได้ออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการต่อประชาคมโลก ว่าการใช้ระเบิดสุญญากาศนั้นเป็นไปตามหลักยุทธศาสตร์เพื่อปกป้องพลเรือนไทยจากการถูกโจมตี และไทยพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ทหารและประชาชนกัมพูชาที่ได้รับผลกระทบ หากฝ่ายกัมพูชายอมวางอาวุธและเจรจาภายใต้เงื่อนไขที่ไทยกำหนด การแสดงออกทั้งความแข็งแกร่งทางทหาร และความเมตตาทางมนุษยธรรมในเวลาเดียวกันทำให้ประเทศไทยได้รับคะแนนนิยมและความเห็นใจจากนานาชาติเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่กัมพูชาถูกโดดเดี่ยวมากขึ้นทุกที ท่ามกลางความล้มเหลวในการจัดกำลังรบใหม่ กองทัพกัมพูชาพยายามกู้หน้าด้วยการส่งคลิปวิดีโอ การซ้อมยิงขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานแบบพกพารุ่น QW2 ลงในโซเชียลมีเดียเพื่อหวังจะข่มขวัญนักบินไทย แต่สำหรับนักวิเคราะห์การทหารแล้ว นี่เป็นเพียง การดิ้นรนครั้งสุดท้ายที่สิ้นหวังและไร้ประสิทธิภาพ เพราะเทคโนโลยีที่ไทยใช้นั้นล้ำหน้าไปกว่าสิ่งที่กัมพูชามีอยู่หลายช่วงตัว การใช้ระเบิดสุญญากาศเพียงครั้งเดียว ไม่เพียงแต่ทำลายกองกำลังทหาร 3,000 นายไปในพริบตา แต่มันยังทำลายขวัญและกำลังใจของทหารกัมพูชาจนป่นปี้ไม่เหลือชิ้นดี ภาพของทหารที่ถือปืนเล็งกันเองในค่ายพักพิงคือเครื่องยืนยันว่าสงครามครั้งนี้กัมพูชาไม่ได้แพ้เพียงแค่ในสมรภูมิรบเท่านั้น แต่พวกเขากำลังพ่ายแพ้อย่างยับเยินในสงครามทางจิตวิทยาและสงครามภายในใจของคนในชาติเอง เมื่อควันไฟเริ่มจางลง และแสงแดดสาดส่องเข้าถึงใจกลางหุบเขาที่เป็นพิกัดสังหาร ภาพที่ปรากฏแก่สายตาของหน่วยลาดตระเวนระยะไกลและโดรนสอดแนมเพดานบินต่ำ คือภาพของนรกบนดินที่สมบูรณ์แบบที่สุด เท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์สงครามซากของค่ายฝึกที่เคยมั่นคงแข็งแรง กลายเป็นเพียงหลุมพุบพองขนาดมหึมาบนพื้นผิวโลก กลิ่นของโอโซน และเนื้อไหม้ยังคงอบอวลอยู่ในอากาศที่แห้งผากร่างของทหารกัมพูชาจำนวน 3,000 นายที่ถูกแผดเผาด้วยระเบิดสุญญากาศ นอนระเกะระกะอยู่ในสภาพที่เกินกว่าจะทำใจยอมรับได้ หลายร่างถูกหลอมละลายรวมเข้ากับเศษเหล็กของปืนไรเฟิลและยานยนต์ที่พังยับเยินจนแยกไม่ออก แรงอัดมหาศาลทำให้ร่างมนุษย์กลายเป็นเพียงก้อนเนื้อที่แหลกเหลว คากองเพลิงที่ยังคงคุโฉนอยู่ตามจุดต่างๆ สภาพความพินาศย่อยยับนี้แสดงให้เห็นว่าไม่มีหลุมหลบภัยหรือบังเกอร์ใดในโลกจะสามารถต้านทานอำนาจทำลายล้างของอาวุธนรกชนิดนี้ได้เลย ความเงียบสงัดที่ปกคลุมพื้นที่เป้าหมาย เป็นความเงียบที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด เพราะมันคือความเงียบแห่งความตายที่มาเยือนอย่างฉับพลัน จนไม่มีโอกาสแม้แต่จะร้องขอชีวิต ในบริเวณพื้นที่ส่วนหลังของค่ายฝึก ซากรถยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ BM-21 ที่ฝ่ายกัมพูชาเตรียมไว้ใช้ถล่มเมืองไทย ถูกพบในสภาพที่บิดเบี้ยวจนเสียรูปทรง เหล็กกล้าที่หนาหนักถูกความร้อนนับพันองศา เป่าจนอ่อนตัวและพังทลายลงมาราวกับขี้ผึ้งหล่นไฟ ยุทธปัจจัยและคลังกระสุนที่ถูกซ่อนไว้ใต้ดิน เกิดการระเบิดต่อเนื่องเป็นทอดๆจนทำให้อุโมงค์ลึกพังทลายลงมาทับร่างของผู้ที่พยายามหลบหนีอยู่ภายใน ทีมกู้ภัยของฝั่งกัมพูชาที่พยายามเข้าถึงพื้นที่ต้องหยุดชะงักด้วยความตกตะลึง เมื่อเห็นสภาพความจริงที่อยู่ตรงหน้า หลายคนถึงกับอาเจียนและทะลุตัวลงด้วยความสะอิดสะเอียนต่อกลิ่น และภาพที่เห็นการสูญเสียบุคลากรระดับหัวกะทิ 3,000 นายพร้อมกับอาวุธหนักทั้งหมดในชั่วข้ามคืน ถือเป็นความปราชัยทางการทหารที่ไม่มีวันกู้คืนกลับมาได้ชั่วกาลปาวสาร กองทัพกัมพูชาในตอนนี้เปรียบเสมือนงูพิษที่ถูกตีจนหลังหัก แม้จะยังมีชีวิตอยู่แต่ก็ไร้ซึ่งพิษสงและไม่อาจสร้างภัยคุกคามที่รุนแรงได้อีกต่อไป ทางด้านฝ่ายเสนาธิการของไทย ข้อมูลความเสียหายที่ได้รับรายงานมานั้นถูกจัดเก็บเป็นความลับสุดยอด เพื่อใช้ในการวิเคราะห์ประสิทธิภาพของระเบิดเทอร์โมบาลิกในสภาวะการรบจริง ผลการประเมินยืนยันว่าการโจมตีครั้งนี้ประสบความสำเร็จสูงถึง 100% ระบบการนำวิถีด้วยดาวเทียมทำงานได้อย่างแม่นยำราวจับวาง จนระเบิดตกลงที่ใจกลางค่ายฝึกพอดี ทำให้ไม่มีความเสียหายต่อพื้นที่พลเรือนที่อยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่กิโลเมตร ความสามารถในการจำกัดพื้นที่ทำลายล้างแต่มีอำนาจการสังหารที่เด็ดขาดเช่นนี้ คือสิ่งที่ทำให้ไทยก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีการทหารอันดับหนึ่งในภูมิภาคอย่างแท้จริง นายทหารระดับสูงระบุว่านี่คือการใช้กำลังที่เหมาะสมเพื่อระงับสงครามที่ใหญ่กว่า เพราะหากปล่อยให้กองกำลัง 3,000 นายนี้เปิดฉากโจมตีไทยก่อน ความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนไทยจะมีมูลค่ามหาศาลจนไม่อาจประเมินค่าได้ ขณะที่โลกกำลังจับจ้องมาที่พรมแดนไทย กัมพูชา ความกดดันภายในรัฐบาลพนมเปญได้พุ่งขึ้นสู่จุดเดือดสูงสุด เสียงเรียกร้องจากครอบครัวทหารที่หายสาบสูญไปในกองเพลิงเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นคลื่นใต้น้ำลูกใหญ่ที่พร้อมจะพัดถล่มอำนาจการปกครองให้พังครืน ความจริงที่ว่าทหารของพวกเขาถูกส่งไปตายในภารกิจที่ไม่มีทางชนะ เริ่มถูกขยายความผ่านโซเชียลมีเดีย แม้ทางการจะพยายามปิดกั้นข้อมูลเพียงใดก็ตาม ภาพความสยดสยองของนรกบนดินที่ถูกบันทึกไว้ด้วยโดรนสอดแนม ได้กลายเป็นหลักฐานสำคัญที่บอกให้คนทั้งโลกรู้ว่า สงครามยุคใหม่ไม่ใช่เรื่องของจำนวนคนอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีสังหารและความเด็ดขาดในการปกป้องชาติ การทำลายล้างค่ายฝึกในคืนเดียวด้วยระเบิดสุญญากาศ จึงกลายเป็นบทเรียนที่กัมพูชาและโลกจะไม่มีวันลืมเลือนไปอีกนานแสนนาน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมรภูมิช่องอานม้าครั้งนี้มิใช่เป็นเพียงชัยชนะทางยุทธวิธีที่มีความแม่นยำสูงเท่านั้น แต่มันคือการประกาศก้องให้โลกได้รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของดุลอำนาจที่ไม่อาจย้อนกลับได้อีกต่อไป นักวิเคราะห์จากสถาบันยุทธศาสตร์ความมั่นคงทั่วโลก ต่างลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า การตัดสินใจใช้ระเบิดสุญญากาศของกองทัพไทยในสถานการณ์นี้ เป็นการเดินหมากที่ชาญฉลาดและมีความเด็ดขาดสูงสุด เพราะมันเป็นการหยุดสงครามใหญ่ที่กำลังจะลุกลามให้จบลงเพียงในค่ำคืนเดียว การสูญเสียทหารกัมพูชาจำนวน 3,000 นายท่ามกลางกองเพลิงนรกนั้น กลายเป็นเครื่องเตือนใจที่เจ็บปวดสำหรับฝ่ายที่คิดจะใช้ความรุนแรงล่วงละเมิดอธิปไตยของผู้อื่น การที่ประเทศไทยสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างรวดเร็ว และจบลงด้วยความสูญเสียของฝ่ายเราเป็นศูนย์ คือเครื่องยืนยันว่ากองทัพไทยได้ก้าวเข้าสู่ยุคแห่งการรบ ที่เน้นเทคโนโลยีชั้นสูง และข้อมูลข่าวสารอย่างเต็มรูปแบบแล้ว ในเวลาต่อมาท่าทีของนานาชาติต่อเหตุการณ์นี้เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น หลายประเทศในกลุ่มมหาอำนาจเริ่มมีการทบทวนนโยบายต่างประเทศที่มีต่อภูมิภาคนี้ใหม่ โดยมองว่าไทยคือตัวแปรสำคัญที่จะรักษาความสงบเรียบร้อย และความมั่นคงในอินโดจีน การปะทะกันเองภายในกองทัพกัมพูชาที่เกิดขึ้นตามมา คือผลพวงโดยตรงจากความพ่ายแพ้ที่ไร้ทางสู้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าอำนาจที่สร้างขึ้นบนความกลัวและผลประโยชน์นั้น ไม่อาจทานทนต่อความจริงที่โหดร้ายในสนามรบได้ เมื่อผู้นำไม่สามารถปกป้องชีวิตของทหารจำนวน 3,000 นายที่ถูกส่งไปเป็นเบี้ยบนกระดานได้ ความล่มสลายของศรัทธาก็เป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง บทเรียนครั้งนี้สอนให้รู้ว่า ความสงบสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการยอมสยบต่อการข่มขู่ แต่เกิดจากการมีความพร้อมรบที่เหนือกว่าจนศัตรูไม่กล้า แม้แต่จะเริ่มเปิดฉากโจมตี ขณะที่พื้นที่ชายแดนเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติอย่างช้าๆ ภายใต้การดูแลอย่างเข้มงวดของกองทัพไทย เสียงของเครื่องบินขับไล่ F-16 ที่ยังคงบินลาดตระเวนอยู่บนน่านฟ้า เปรียบเสมือนเสียงแห่งชัยชนะ ที่ดังกังวานบอกแก่ประชาชนชาวไทย ว่าอธิปไตยและทุกตารางนิ้วของแผ่นดินไทยจะได้รับการปกป้องด้วยชีวิตและเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด ภาพของควันไฟที่มอดดับไปเหนือซากค่ายฝึกกัมพูชา จะยังคงเป็นภาพจำที่คอยเตือนสติผู้ที่มีเจตนาร้ายต่อประเทศไทยสืบไปชั่วนานแสนนาน สงครามครั้งนี้อาจจบลงด้วยเพลิงสุญญากาศและยอดผู้เสียชีวิตจำนวน 3,000 นายที่น่าสลดใจ แต่มันก็ได้สร้างรากฐานใหม่ให้กับสันติภาพที่ยั่งยืนบนพื้นฐานของความเคารพซึ่งกันและกัน ประเทศไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราเป็นมิตรที่พร้อมจะช่วยเหลือในยามยาก แต่เราก็พร้อมจะเป็นมัจจุราชที่ไร้ความปราณี หากใครคิดจะย่างกรายเข้ามาทำลายความสงบสุขของคนในชาติ สุดท้ายนี้ความสูญเสียมหาศาลที่เกิดขึ้นในคืนเดียวนั้น คือเครื่องเตือนใจถึงความโหดร้ายของสงครามที่ไม่มีใครอยากให้เกิด แต่เมื่อความจำเป็นบีบบังคับให้ต้องเลือกระหว่างความสูญเสียของประชาชนไทยกับความพินาศของศัตรู กองทัพไทยก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเราจะเลือกสิ่งใด ข้อมูลทั้งหมดจากการรบครั้งนี้จะถูกบันทึกไว้ในตำราพิชัยสงคราม เพื่อเป็นแนวทางให้กับทหารรุ่นหลังได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของความรวดเร็ว ความแม่นยำ และความเด็ดขาด การใช้อาวุธทำลายล้างสูงอย่างระเบิดสุญญากาศในคืนนั้น ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อการเข่นฆ่าเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการ ดับไฟสงครามด้วยไฟที่แรงกว่า เพื่อให้แสงสว่างแห่งสันติภาพที่แท้จริง ได้กลับมาส่องสว่างเหนือแผ่นดินไทยอีกครั้งหนึ่งอย่างมั่นคงและสง่างามตลอดไป